สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์ก็จะมาพูดถึงเรื่องการขึ้นเขาทางภาคเหนือนะคะ วันนี้ก็จะพามาขึ้นเขาทาง เอ่อ เชียงใหม่มุ่งหน้าสู่เชียงรายเป็นเขาเชียงดาวนะคะ คือถามว่าเขานี้อันตรายไหม พี่พิมพ์มองว่าถ้าเกิดฝนไม่ตกอ่ะ มันก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ เพราะว่ามันโค้งเยอะ แล้วมันไม่ได้เป็นทางตรงยาวๆ ทางลงยาวๆ ใช่ไหมคะ เพราะว่า คำว่าโค้งเยอะเนี่ย รถทุกคันคือไม่มีใครกล้าใส่โค้งเกียร์แปดตลอดเวลา หรือว่าใส่โค้งแรงๆตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้ว ที่สำคัญคือทางมันเป็นทางสองเลนสวน มันไม่ได้เป็นทางกว้างขนาดนั้นนะคะ เออ ก็คือถ้าเกิด ถามเอาความอันตรายเลยระหว่างเขาเชียงดาวกับเขาปักอะ พี่พิมพ์ว่าเขาปักอะตรงนั้นอะอันตรายมากกว่า เพราะว่าเป็นถนนหลายเลนแล้ว แล้วเวลาลงก็ลงแบบทางยาวๆ แต่อันเนี้ยเขาเชียงดาวเวลาขึ้นก็จะขึ้นแบบเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เลื้อยขึ้นแบบว่ายังไงอะ ถ้าเป็นเขาทางภาคเหนือที่ว่าพี่พิมพ์ เคยไปมาแล้วอะนะ เขาไหนที่ว่า ต้องใช้ความระมัดระวัง เขาฝาง ตอนเวลาลง ต้องประมาณตนนะคะ ถ้าลงเร็วเกินไปก็คือจะมีปัญหาเรื่องระบบเบรก คือบางทีก็ ควันลุกล้อ เบรกติดนะคะ เพราะมันลงดิ่งมาก แล้วก็ เขางาว ระวังเวลาฝนตกถนนลื่น อันนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับเชียงดาว แต่ว่าจะชันกว่าเชียงดาวนะคะ เขางาว แล้วส่วนเขาอื่น เขา เขาขาดก็จะเป็นเขา ลูกเล็กๆนิดเดียว แล้วก็เขาพึงที่อันตรายนะตอนนี้ก็คือ คือยังทำถนนไม่เสร็จแค่นั้น แล้วก็ เขาทาง ทางนี้ เอ่อ ทุ่งเสลี่ยม ทุ่งเสลี่ยมนั้นก็คือจะเป็นขึ้นแบบว่า ไม่มีพักรถ ขึ้นก็ต้องขึ้นให้สุดเลย คือไม่มีช่วงเวลาให้รถหายใจเลยนะคะ คือ ทุ่งเสลี่ยมอ่ะเคยไปอยู่หนหนึ่ง แล้วก็คือไปตอนฝนตกด้วย แต่ แต่พิมไม่ได้เป็นคนขับเองเนาะ แต่ก็คือลุ้นอยู่เหมือนกัน แต่อันนี้ในคลิปนี้คือเป็นคนขับเองนะคะ ขึ้นเขาเชียงดาว มันก็ทางมันก็จะเลื้อยไปเลื้อยมา คือเขาทางภาคเหนือต่างกับเขาทางโซนภาคใต้ตรงไหน โซนภาคใต้ก็จะมีสอง สองเขาหลักๆ คือเขาโพกกับเขาทุ่งสงแค่นั้นเนาะ แล้วส่วนอันอื่นก็จะเป็นเนินขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเป็นทางตรงยาวๆนะคะ แต่เขาเชียงดาว คือทางเหนือถ้าเกิดเรียกว่าเขาก็คือเขาจริงๆนะคะ ก็คือจะประมาณนี้จะขึ้นก็ขึ้นสุดเลย แต่ว่าเชียงดาวอ่ะเป็นเขาที่ว่าจะมีจังหวะพักรถให้รถหายใจ แล้วเราก็เลื้อยขึ้นไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีก อีกอันนึงคือแม่สลวย แม่สลวยอันนั้นก็มีจังหวะพัก พักรถหายใจเหมือนกัน คือถ้าเกิดใครไม่เข้าใจในคำพูดภาษาคนขับรถบรรทุกอย่างพี่พิมพ์อะ คือคอมเมนต์ถามได้นะว่า เออ คำเนี้ยพี่พิมพ์พูด เพราะ เพราะว่ามันมีความหมายว่าไง บางทีอะพิมพ์คุยกับคนรถด้วยกันอะ เขายังไม่เข้าใจพิมพ์เลย เพราะว่าภาษาของแต่ละภาคแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ขนาดอยู่ภาคกลางเหมือนกันคนละจังหวัดยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ก็เขาเชียงดาวนะคะ ในช่วงที่ว่า รถใหญ่อะเขาสามารถเปิดให้รถเล็ก ได้แซงได้อย่างเงี้ย ก็จะเปิดให้รถเล็ก แซงไป แต่ถ้าช่วงไหน ไม่สามารถเปิด แต่ถ้ารถเล็กอยากจะแซง แล้วถ้าส- สถานการณ์แซงไม่ได้ ก็จะช่วย กันตีไฟเลี้ยวบอกนะคะ ว่าเออแซงไม่ได้นะ แซงได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคันไหนรั้นก็ปล่อยเลยค่ะ แต่ก็ตามมารยาทนะคะ ไม่ ไม่ค่อยมีใครรั้นหรอกค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คือ ตรง ตรงส่วน ไอ้ตรงแม่แตงอะ ตรงแม่แตงเวลาขึ้นเขาลงเขาอะ พิมคิดว่าตรงส่วนนั้นอะ มันอันตรายมากกว่า เพราะว่ามันทำความเร็วสูงได้ไง แล้วคือถ้าคนประมาทอะ มันก็จะ แหกโค้งได้ แถบแถบสวนแตงนะ แต่แถบแถบเนี้ยก็คือมันใช้ความเร็วกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ ถามว่ามีใครกล้าใส่ไปเร็วๆบ้างไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่ ที่ คือไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรอะ ก็คือ เอาเต็มที่ ห้าหก สูงสุดก็เจ็ดอะ แต่ถ้าลงเจ็ดนี่ก็คือ ลมหมดได้นะคะ เพราะว่ามัน มันจะต้องเบรกทุกโค้งไง เออ ถ้าเกิดเอาไว้ให้ชัวร์ๆก็คือลงห้าหกเนาะ ลงห้าหกขึ้น ขึ้นสองสาม สองสามสี่ บางเนินก็ขึ้นห้าได้ แต่ถ้าชัวร์ๆก็ขึ้นสี่ห้า สองสาม เนี้ย สองสามก็จะเป็นสุด สุดปลายเนินเนาะ แล้วแต่น้ำหนักที่บรรทุกมาด้วยแหละ ใช่ไหม ถ้าวันไหนน้ำ น้ำหนักเยอะก็ต้องทดเกียร์ลงไปให้น้อยลง ถ้าวันไหนน้ำหนักน้อย เราก็ขับแบบขึ้นแบบสบายๆเนาะ อืม ก็ เขาเชียงดาวอ่ะ ถ้าเกิดมันเราหมุนตัวรถเร็วๆอะนะ คนถ้า ถ้าเราเป็นคนขับอ่ะ เราจะไม่เกิดอาการอะไรขึ้นเลย เราจะไม่แบบคลื่นไส้ไม่อะไร แต่ถ้าเราลองไปเป็นคนนั่งดิ แล้วถ้าเกิดหมุน หมุนตัวรถพ่วงเร็วๆอ่ะ คืออาการคลื่นไส้จะมาแล้วไง อันนี้นะคะ อันนี้ก็เคยลงใน TikTok เนาะ ลงว่า ขึ้นเขาเชียงดาว จะเล่นแม่งูเอ๋ยกัน บางทีก็ได้เป็นหัว บางทีก็ได้เป็นหางนะคะ ก็คือถ้าเป็นจังหวะโค้งอ่ะ จะไม่มีใครแซงใครหรอกค่ะ เพราะโค้งมันปิดไง ช่วงนี้มันเป็นแค่ช่วงตีนเขานะคะ ช่วงตีนเขาเชียงดาว ยังไม่ได้โค้งอะไรมากมายเนาะ แต่ที่เราไปช้ากันคือ คือเราติดรถนะ บางทีเคยนับนะ คือถ้าเราเป็นรถหนักเต็มพิ เต็มพิกัดขึ้นมา แล้วมีรถตามข้างหลังเรามา คือรถเล็กๆอ่ะ ถ้าแซงไม่ได้ก็คือต้องยอมรับสภาพตามรถใหญ่ไปแหละ เพราะว่า มันยังไงอ่ะ พอเวลาเข้าโค้งอ่ะ รถใหญ่มันต้องใช้ช่วงตีวงใช่ไหม โดยเฉพาะรถพ่วง รถเทรลเลอร์อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดจังหวะรถพ่วงสวนกับรถเทรลเลอร์ รถพ่วงต้องให้รถเทรลเลอร์ก่อนนะคะ ถ้า เราเบรกได้เราก็จะเบรกให้เนาะ รถ รถขึ้นกับรถลง รถลงต้องให้รถพ่วง ไอ้รถขาขึ้นขึ้นไปก่อนนะคะ คือ เราก็เข้าใจแหละว่ารถเทรลเลอร์อ่ะเขาจะต้องใช้ วงเลี้ยวเยอะกว่ารถเรานะคะ รถพ่วงนี่ก็คือให้ ให้ตัวเองอยู่ในเลนก็พอละ อย่าไปเลนคนอื่นนะคะ เอ่อ บนเขาทางภาคเหนือ ก็จะ ใช้วิธีการอัดวิดีโออย่างนี้ไว้นะคะ ไม่มีการไลฟ์สดนะ เพราะว่าถ้าไลฟ์สดไปนี่คือ ไปมันจะมีช่วงแบบขาดขาดสัญญาณมันขาดขาดหายหายอะค่ะ แล้วมันก็จะติดติดขัดขัด แต่ถ้าเราอัดวิดีโอไว้อย่างเงี้ยมันก็จะลื่นไหลนะคะ อันนี้ก็ช่วงเป็นทางทาง นี่นะคะ รถเทรลเลอร์มาแล้ว เราก็ต้องทำการเบรกให้เขาก่อนนะ เพราะว่าเวลาเขาตีวงอ่ะ เขาจะ กินมาถึง เหยียบเส้นเหลืองเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถพ่วงอ่ะ ล้อเรายังอยู่ในในเส้นเหลืองได้อ่ะ แล้วคือ ถ้าเกิดมีไอ้ barrier สีแดงๆกั้นอย่างเงี้ย คือก็ต้องคนขับรถคือเขารู้กันอะว่าต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ฝั่งฝั่งเราเป็นขาขึ้นนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่สวนลงมาเขาเป็นขาลงค่ะ เพราะว่าเราเดินทางจากทางเชียงใหม่ขึ้นเชียงรายนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหมุนบนเขาแล้วนะคะ เลื้อยไปเลื้อยมาเนาะ เห็นไหมคะ ขนาดรถเล็กๆ คือจะต้องรอจังหวะแซงเลย เพราะว่าโค้งมันเป็นโค้งเลื้อยไปเลื้อยมาไง ถ้าเกิด รถใหญ่ไม่เปิดให้แซงก็แซงลำบากนิดนึงนะคะ แต่สำหรับ พี่อะเป็นรถพ่วง พี่ก็ กะไว้แล้วล่ะ พี่จะไม่แซงรถหกล้อคันนี้นะคะ เพราะว่ายังไงอะ กว่าจะแซงมันก็ไม่ไม่ทันหรอก ถ้าเกิดรถรถมันมา ถ้าเกิดทางมันไม่กว้างจริงๆอะ แล้วทางเขาเชียงดาวก็รู้ๆกันนะคะ คนที่ใช้เส้นทางนี้บ่อยก็คือ ถ้าเกิดเรามาติดรถ แบบเนี้ย คือจังหวะแซงมันหาแซงได้ยากมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงตัวรถเรามันยาวด้วย แล้วกว่าเราจะแซงพ้นน่ะ ถ้าเราสามารถ ถ้าเขาไม่เปิดให้เราแซงจริงๆอ่ะ เราก็แซงไปลำบาก แต่ถ้าเราสามารถตามไปได้ก็ ก็ตามไปเถอะค่ะ มันก็ ก็อย่างที่บอกอ่ะ มัน มีช่วงจังหวะพักให้รถหายใจอยู่ มันไม่ได้ขึ้นแบบชันขนาดที่ว่าเราจะต้องรีบร้อนอะไรใช่ไหมคะ คือบนเขาเชียงดาวอ่ะ หนึ่งก็ถอนขึ้นนะ พิเศษ พิเศษถอนขึ้น ไม่ ไม่เคยมีว่า ไม่เคยมีว่าจังหวะตอนไหนที่ว่าไม่เคย ไม่เคยถอนพิเศษไม่ขึ้นนะคะ เพราะมันไม่ได้สูงไง ข้างหน้าเราจะเป็นรถแก๊สนะคะ น่าจะเอาไปส่งฝั่งฝางแล้วค่ะ ฝางทางนู้นน่ะ อำเภอฝางนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปแนวนี้นะคะ ก็จะเอามาให้ดูกันบ่อยๆเนาะ แล้วก็คือความรู้สึกว่าทำไมเป็นผู้หญิงแล้วทำไมกล้าขับขึ้นเขานะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่การเรียนรู้ด้วยแล้วมันอยู่ที่เทรนเนอร์เราด้วยเนาะ คือถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนเราก็จะกล้าใช่ไหม คือยังไงอะ รถหนัก เราก็ต้องขับ ขับขึ้นได้นะคะ เพราะว่ายังไงอะ เราจะมีเทรนเนอร์คอย คอยดูใช่ไหม แต่ว่าคือถ้าเกิดเราเป็นแล้วอะ ก็คือเทรนเนอร์เขาก็จะไม่ ไม่ ไม่มานั่งเฝ้าเราหรอกค่ะ เราก็จะขับขึ้นเอง อย่างเขาขาดเอย เขาทางนู้นน่ะ ทางเชียงของ ข้ามไปฝั่งทางนู้นน่ะ แล้วก็เขาแถวแถวพะเยา อันนั้นก็ไปเองนะ คือจังหวะไง มัน มันอยู่ที่จังหวะว่า แต่จะเป็นคนที่พยายามจะไม่ทำให้รถไปถอนตออยู่ข้างบน ก็จะตั้งหลักตั้งแต่ตีนเขานะคะ ไล่เกียร์ไปตั้งแต่ตีนเขาเลย ขึ้นไปเลี้ยงรอบไปอย่างนั้นนะคะ แต่เชียงดาวนี่คือสบายๆนะ ไล่เกียร์ได้ ไล่เกียร์ตามจังหวะรอบรถได้ รอบเครื่องที่ขึ้นบนเขาเชียงดาวก็จะอยู่ราวๆ พันสามร้อยนะคะ ก็คือณตอนนี้คือรถไป remap มาแล้ว remap มาแล้วกำลังเครื่องมันก็จะดีขึ้น กำลังมันก็จะไม่ตกนะคะ พอ remap มาแล้วใช่ไหม คราวนี้เราก็จะเลี้ยงรอบอยู่แค่พันสามร้อยได้ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ remap อะรอบเครื่องจะต้องอยู่ที่พันห้าร้อยถ้าไม่อยู่ที่พันห้าร้อย มันก็จะตกวูบวูบวูบลงมา คนขับ อีซู สามหกศูนย์ จะรู้กันนะคะ แต่ถ้าเกิดผ่านการ remap แล้วอะ เราจะสามารถเลี้ยงรอบให้ได้อยู่ที่ พันสามร้อย ได้เนาะ ก็ตอนแรกคิดในใจอะคือ เออขึ้นมาบนเขาเชียงดาวอะ เราจะใช้ความเร็วเยอะกว่านี้ แต่คือเรามาติดรถแก๊สแล้วไง เราก็ต้องนั่นแหละตามสภาพ คือถ้าคืออยากจะเอาคืนไง คืออยากจะขึ้นไวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันก็จะขึ้นไปอย่างเงี้ย เยอะเหมือนกันนะ สั่นสั่นสั่น หกล้อสั่น อ๋อ ตกหลุมนะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างรถบรรทุกมาหนักเต็มพิกัดอะ มันก็จะขึ้นช้าเหมือนกันนะคะ เนี่ยช่วงเนี้ยก็จะเป็นทางขึ้นตลอดเลย แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นทางพอขึ้นไปสุดก็จะเป็นทางลงนะคะ ก็คือเขาทางเหนือมันจะไม่เหมือนทางใต้เนาะ ก็มันก็สนุกและท้าทายไปอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเราได้วิ่งโซนทางใต้แล้ว แล้วก็ย้ายมาอยู่โซนทางเหนือ เหมือนเราได้ได้เดินทางไปเกือบทั่วทั้งประเทศแล้วไง มันก็รู้สึกดีเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตละกัน ก็คือก่อนที่เราจะหยุดพักขับรถบรรทุกอ่ะ เราก็ได้มีโอกาสได้ไปรู้จักเส้นทาง รู้จักผู้คนทั่วทุกภาคแล้วอ่ะ ได้ไปดูวิถีการดำเนินชีวิตของเขาทุกภาคโดยที่เราได้ทำงานไปด้วย แล้วก็ได้ขับรถไปด้วย มันก็เป็นอะไรที่ประสบการณ์ใหม่ๆของเราเนาะ คือสำหรับคนที่ชอบทำงานแบบแนวอิสระอะไรประมาณเนี้ย ไม่ชอบอยู่แบบทำงานแปดชั่วโมงซ้ำๆเดิมๆ อาชีพขับรถก็เป็นอาชีพที่ท้าทายอย่างหนึ่งนะคะ อืม เรื่องการสอบใบขับขี่ก็ ถ้าณปัจจุบันเนี้ยไปเรียนที่โรงเรียนได้นะคะ ค่าเรียนไม่แพง แต่ต้องเรียนทสองขึ้นไปก่อนเนาะ ทสองแล้วก็เรียนทสาม เบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ราวๆหมื่นกว่าบาทเนาะ แต่ก่อนแพงมากเลยนะ สมัยที่ว่าพี่พิมพ์ทำแบบขี่อ่ะ เคยโทรไปถามเขา เคยจะเข้าโรงเรียนเรียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยด้วย แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยมีเงินไง ก็เลยต้องพยายามสอบด้วยตัวเองนะคะ ก็ทำทสามทีเดียวเลยที่ขนส่ง ก็ได้ใบขับขี่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงทางลงแล้วนะคะ ขึ้นมาสุดแล้วเมื่อกี้นี้จะเป็นช่วงทางลงของเขาเชียงดาวแล้ว มันทางลงมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ หมุนเหมือนทางขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นทางคดเคี้ยวไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือว่าอยากให้แนะนำอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ละกันเนาะ เดี๋ยวจะเอาประสบการณ์ที่มีมาแชร์ให้นะคะ มีคนถามอยู่ว่าใบขับขี่ทำยากไหม ไม่ยากหรอกค่ะ มันอยู่ที่ความพยายามของเราเนาะ ถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะ เรื่องเส้นทางเหมือนกัน ถ้าเราคิดว่าเราไปได้ เราก็ต้องไปได้ คนอื่นขับไปได้ เราก็ต้องขับไปได้นะคะ ก็ในช่องพิมพ์ในช่องพิมพ์พิมพ์ได้ทำวิธีการดู จี พี เอส สำหรับรถบรรทุกใหญ่ๆไปแล้วนะคะ ก็ไปหาดูเอาละกัน เพื่อจะเป็นความรู้ที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอลาแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ